พูดคนเดียวแล้วมันแบบแปลกๆว่ะฮัลโหลทุกคนไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ ก็ที่มาในวันนี้นะคะ ก็จะมาพาแต่งหน้าพาทำผม แล้วก็มารีวิวคอนแทคเลนส์นะคะว่าเป็นยังไง ก็เดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยเนาะเดี๋ยวใส่แว่นก่อนมองไม่เห็น ก็วันนี้เหงาเหงานิดนึงเนอะมีเราคนเดียวช่วงโควิดเนอะไม่ได้ออกไปไหนก็เลยไม่ได้เจอใคร ก็ไม่มีอะไรหรอกอยากมารีวิวเฉยๆ พอดีสั่งคอนแทคเลนส์จาก ทวิตเตอร์มา แล้วก็แบบรู้สึกว่า เอ้ย มันสวยดีก็เลยรีวิวดีกว่า เงาเงาแบบนี้แหละ <laughs> อยู่อ่ะ ก็คือที่สั่งมาจากร้าน เดี๋ยวจะเอาร้านไว้อยู่ตรงนี้นะ ก็คือร้านนี้สั่งบ่อยมาก มันเป็น Olens รุ่น Glowy Eyelighter สี Black นะคะทุกคน นี่ก็คือเป็นตัวนี้เพิ่งออกใหม่ ก็ตัวนี้มันจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ การไล่สีต่างๆ สวยๆ มันทำให้ตาแบบดูเป็นธรรมชาติ เขาบอกว่าเออค่าอมน้ำ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่อนโยน แล้วก็เส้นผ่านศูนย์กลางของเลนส์มัน สิบสามจุดหนึ่ง มิล ก็ประมาณเซนกว่าๆ อะไรไม่รู้ แต่ก็คือแบบไม่บิ๊กมาก ก็คือจะทำให้เราแบบดูเป็นธรรมชาติพอควร จะมาแกะกล่องก่อนนะคะ เอ เอส เอ็ม อาร์ โอเค นี่ก็จะได้มาสองอันแบบนี้ เป็นรายเดือนนะคะทุกคน ข้างในก็จะเป็นแบบนี้สีสวยเนาะ มันน่าจะดูธรรมชาติอยู่เพราะมันขอบดำ ก็เดี๋ยวเราจะไปลองกันนะคะทุกคน โอ้ทุกคนแต่ก็คือวันเนี้ยชิลๆเลยนะ เพราะว่าหน้าสดมาก ใส่แว่นแล้วก็เป็นสิว แต่ก็คือโปรดช่วยมองข้ามมันไปด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาแต่งหน้ากลบคอนซีลเลอร์ชัดเจน ให้มันเห็นแค่คอนแทคเลนส์กับบนตานี้เท่านั้นว่ามันดูเป็นไงนะ เพราะว่าอันนี้เป็นแพ้แมสอะทุกคน เพิ่งเพิ่งโอเค เพราะว่าเปลี่ยนแมสใหม่ ก็คือตอนนี้ใช้แมสของ Wellcare อยู่โอเคมาก เพราะว่าหลังจากที่แพ้แมสใช่ไหม แล้วมันก็เป็นแบบเป็นสิวเห่อขึ้นเลย ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไร อาจจะเป็นเพราะฝุ่น เพราะเราจามในนั้น แล้วแบบเราไม่ยอมเปลี่ยนแมสด้วย อันนี้ก็คือสำคัญมากเลยนะ ก็เลยเปลี่ยนอะเปลี่ยนทุกอย่างรักษาความสะอาด เริ่มแบบใช้แมสครึ่งวัน แล้วก็เปลี่ยนใหม่ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นใช้ของ Wellcare ก็เลยรู้สึกว่ามันดีมาก พวกเส้นใยพวกอะไรแบบนี้ เรารู้สึกว่าแบบมันสะอาด แล้วตรงเนี้ยก็เหลือแค่รอยสิวแล้วก็โอเคมากค่ะ เราล้างมือละเอียดแล้วนะคะทุกคน ก็มาเริ่มกันเลย อืม อันนี้ตาธรรมดานะจ๊ะ ทุกคนเห็นความแตกต่างปะ อันเนี้ยคือข้างที่ใส่ อันเนี้ยคือไม่ใส่ โอ้นี่ไงมันมีประกายประกายอยู่เห็นปะ ก็สวยดีนะ รู้สึกมันดูเป็นธรรมชาติดี ชุ่งธรรมชาติอะมันจะดูอุ้ยสวยว่ะ มันจะดูแบบมีความธรรมชาติ มันธรรมชาติมากนะ เห็นปะ มันจะดูแบบมีประกายสีน้ำตาล แต่ที่จริงมันเป็นแบบเป็นลายของคอนแทคเลนส์ค่ะ ชอบอยู่นะ สวยสวยสวย ขั้นตอนต่อไปเรามาแต่งหน้ากัน เพราะว่าตอนนี้หน้าแบบไม่ไหวแล้ว หน้าสดมาก ตอนบ่ายก็คือลงครีมกันแดด แล้วก็ครีมบำรุงอะไรก่อนหน้านั้นไปแล้วแหละ อ่ะเอาผมขึ้นก่อนนะทุกคน ก็เห็นหน้าบวมๆบานๆแบบนี้ไม่ต้องตกใจอ้วนขึ้นค่ะ ก็น้ำหนักขึ้นนะทุกคน ช่วงนี้กินอะไรก็อร่อย วันนี้เรามาแต่งหน้าเฉยๆ ให้มันแบบดู look cute ๆเหมาะกับคอนแทคเลนส์ cute ๆแบบนี้แล้วกันนะจ๊ะ จะเป็น everyday makeup ธรรมดาเลยที่เราชอบแต่ง ไม่ได้มีอะไรมากมายบางๆ concealer cushion ลิปคิ้วตาไหมเอาตานิดนึงเนาะให้มันแบบคิ้วๆนิดนึงมั้งอันดับแรกเราใช้อันนี้ อันนี้ก็จะเป็น The Sam Concealer เบอร์ ศูนย์จุดห้า นะจ๊ะ ต้องสวอชให้ดูไหมเหมือน Beauty Blogger ที่เขาทำกัน เฮ้ย อ่ะ นี่ อันนี้เบอร์ ศูนย์จุดห้า ชุบยันมองมันรอยสิวเยอะอะ เอาก็แต้มแต้มแต้มตรงนี้ ตรงไหนก็แต้มไปให้หมดเห็นปะก็มีรอยสิวเยอะเหมือนกันแล้วก็ใต้ตา แต้มคอนซีลเลอร์เสร็จแล้วทุกคนก็เราจะใช้ฟองน้ำของ cushion นะคะ โอเค เสร็จแล้ว อันนี้ก็คือ finish look หลังคอนซีลเลอร์รอยสิวมันดูจางลง มันไม่ได้จางหรอก มันโดนปกปิดไปเลย <laughs> ต่อไปง่ายๆก็จะเป็นอันนี้ cushion ของ NARS โอ้ยลืมทาลิปมันว่ะ ทาแป๊บหนึ่ง อ่ะ วันนี้ง่ายๆ ก็จะใช้เป็น Nivea รุ่นอะไรไม่รู้รุ่นสีน้ำเงินแบบธรรมดา คือปกติอะโบชอบใช้ของ Carmex นะทุกคน แต่ตอนนี้มันหมดแล้ว หมายถึง คือใช้จนหมด ไม่รู้หมดไหม คือมันดีมาก มันกันแดดด้วย แล้วคือเป็นแท่งแรกที่ใช้หมดหมดหมดเลย แล้ววันนี้มันหมดพอดี <laughs> ก็เลย อ่ะ เอาไว้ก่อนใช้ Nivea ไปก่อนดีเหมือนกันนะคะ ก็มา cushion ต่อ โอเค เสร็จแล้วมันก็จะดูมีความแบบ เอ่อ finish ขึ้นมานิดนึง ต่อมาเราก็จะใช้เป็นตัวนี้ ตัวนี้น้องวาวแนะนำมาว่ามันดี เราก็เลยมาลองเราเลยรู้สึกว่า เฮ้ย ดีจริง มันทำให้หน้าดูแบบดู glow ดูเป็นธรรมชาติแบบเนี้ย ปกติเราก็จะชอบแบบบีบมันออกมา ป้ายตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็แบบชุบ มาแตะตรงเนี้ย ตอนแรกว่าอะไรนะ ว่าจะมีแค่คอนซีลเลอร์รองพื้น เอ้ย cushion ลิป แล้วก็เสร็จใช่ไหมอ่ามีอันนี้เข้ามาด้วยอีกนิดนึง เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเนี้ยมันทำให้หน้าดู glow ดูสาวเกาหลีดีเลย หน้าดู glow ขึ้นไหมทุกคน glow ขึ้นมานิดนึงเนาะ ต่อมาคิ้ว เนื่องจากที่เราเป็นคนคิ้วที่แบบคิ้วหนาขนคิ้วเยอะ เราก็จะไม่ลงอะไรมาก เราก็จะใช้ของเคสลงสีเข้มก่อน ชุบชุบ แล้วก็ใช้สีที่สองตัวนี้แบบมาระบายหัวคิ้วนิดนึง เพราะว่าสีมันไม่ค่อยเหมือนกัน แล้วก็ตัวนี้ สีอ่อนสุดชุบมาทำตรงสันจมูก ก็จะทำตรงนี้ ให้มันแบบดูมีมิติขึ้นนิดนึงอะ นั่นแหละ ดูแบบดูมีจมูกขึ้นนิดนึงนะ ชูโอเค ทีนี้ก็ตา ตาเราก็จะใช้ ตาเราก็จะใช้เป็นตัวนี้ Etude Dusty Cat ตัวนี้เราชอบสีนี้มาก เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นสีแบบตุ่นๆนะทุกคน มันเป็นสีแบบสีน่ารัก อืม ตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้แปรงนะ เราก็จะใช้นิ้วของเราจิ้มไปตรงนี้เลย แล้วก็ทาเลย สีมันจะประมาณนี้ แล้วก็ฟุชุบไปเลย ไม่ต้องซีเรียส เพราะว่ายังไงสีมันก็จะแบบผสมผสมกันอยู่ดี เดี๋ยวมันก็ออกมาเป็นโทนชมพูเอง อ๋อ วันนี้เราจะแต่งหน้าโทนแบบชมพูชมพูนิดนึง แล้วก็ทาด้านใต้นิดนึง โอเค อ่ะ แล้วก็สีนี้ สีที่แบบสีที่เข้มขึ้นมานิดนึง สีมันจะเป็นประมาณแบบสีชมพูอมม่วงตุ่นๆนิดนึงอะ อันนี้ สีชมพูอ่อนเป็นวงกว้างกว่าใช่ปะ แล้วสีชมพูเข้มอ่ะ ก็คือวงแคบขึ้นมาหน่อย ก็มาอยู่ตรงเนี้ยแหละ อยู่ตรงนี้ ชูมา แล้วก็ทาด้านล่างค่ะ ตอนทาด้านล่างผมจะชอบทาตรงนี้ด้วย ตรงเขาเรียกว่าอะไรอะ ด้านในด้วยอะ ตรงนี้ ให้ดูแบบไม่ใช่คนขี้โรคนะ <laughs> ดูเป็นแบบเอโยนิดนึง แล้วก็ตัวนี้ชอบสีนี้ที่สุด เราก็ใส่ลงไปเลย สีมันจะออกน้ำตาลตุ่นๆนิดนึง แล้วก็มาตรงหัวตานิดนึง แล้วก็สีเดิมตรงปลายตานะ นี่เราก็แบบพยายาม blend ใช้นิ้วที่ไม่มีสีเลย blend ให้มันเท่ากัน เป็นการแต่งหน้าแบบง่ายๆ แล้วทีนี้ก็จะใช้ตัวเดิมก็คือเคสตัวนี้ ใช้หัวหัวตัดอะหัว angle brush ตัวเนี้ย เอาสีเข้มนะคะ ชู มาทำเป็นแบบเป็นอายไลเนอร์ตรงนี้ เรารู้สึกว่าของเคสมันดีมากเลยที่ว่าสีมันเข้มดี แล้วก็ใช้นิ้วที่ไม่เปื้อน ปรับจัดทรงนิดนึง วันไหนที่ไม่ชอบกรีดอายแบบน้ำหรือแบบเจลหรือแบบแบบพู่กันอะเราก็ใช้นี้เลยเร็วดี แล้วก็ไม่ต้องกลัวมันเลอะหรือว่ากลัวมันแบบผิดพลาด เพราะว่ามันเป็นแบบฝุ่นเนาะ มันจัดการได้ง่าย แล้วแปรงหัวตัดอะมันเป็นแบบมัน ควบคุมได้ง่ายอะ เห็นปะ ดูแบบดูคิ้วๆขึ้นมาแล้ว พอเสร็จแล้วเราก็แบบข้างใต้นิดนึงให้เป็นแบบสีน้ำตาล นิดนึงนะ โอเค ตาเสร็จแล้วใช่ไหม คิ้วเสร็จแล้ว อ๋อ เหลือแก้ม แล้วก็ลิป โอเค อ่ะ ก็จะใช้เป็นบลัชตัวเล็กๆ ปุ๊กปิ๊กอันนี้กับ แล้วก็ที่ปัดแก้มเป็นอันนี้ มันจะเป็นสีแนวเนี้ย สีแนวชมพูโอรสหรอ มันโอรสไหมอะเนี่ย มันจะออกสีแบบ สีธรรมชาติอะทุกคน สีมันจะเป็นแบบ แล้วมันจะมี bling bling ในตัวด้วย เราเลยรู้สึกว่ามันธรรมชาติดี ชุบชุบชุบ ปัดจมูกด้วย หน้าดูมีเลือดฝาดมาก จากที่เมื่อกี้สีเหมือนกำแพงข้างหลังนะคะทุกคน ตอนนี้ก็คือเริ่มมีสีขึ้นมาแล้วนิดนึงนี่ โอเค ลิปก็จะใช้เป็น L'Oreal Paris นะคะ เนี่ยสีมันเป็นสีแนวเนี้ย แล้วพอแบบ blend ไปอะสีมันแบบสวยมาก ตอนเราทาปากเราจะชอบแบบให้เกินขอบปากมานิดนึง นี่ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว โอ้โหสี จากการสวอตนะคะ แล้วก็เอาผมหน้ามาลง ทำผมด้วยไหมอีกนิดนึง รู้สึกว่ามันแบบมันยังไม่ finish จริงๆอะยังได้อีกนิดนึง เอานิดนึง โอเค มาเข้าสู่ช่วงทำผมแบบกระทันหันนิดนึงนะคะ ทุกท่าทุกคนยังอยู่ดูอยู่นะคะ ก็ขอบคุณมากเลย อันนี้ก็จะเป็นแกนม้วนผมเลอซาชานะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะบอกรายละเอียดว่ามันขนาดเท่าไหร่อะไรยังไง ก็อันดับแรกเปิดก่อนเลยเซตไว้ที่หนึ่งร้อยสี่สิบพอเห็นปะพอเราเครื่องมันก็จะแบบทำการนับถอยหลังว่าเอ้ยอีกกี่นาทีเอ้ยกี่วิกี่วิจะร้อน ก็วางไว้สักครู่ เอาจริงๆคอนแทคเลนส์สีแบวมากเลยนะ สีแบบมองไม่รู้ว่ามองในคลิปมันจะแบบมันเห็นชัดหรือเปล่า แต่ก็คือถ้าใน ในความเป็นจริงก็คือมันจะมีประกายน้ำตาลนิดนึงข้างล่างกับข้างบนนิดนึงอะสวยดี น่ารักดีชอบ แล้วเราแบบเราสั่งกับร้านนี้บ่อยมากตั้งแต่สมัย สองสาม ปีที่ผ่านมาก็สั่งแต่ร้านนี้นะทุกคนเรารู้สึกว่าเขามีของพร้อมส่งเยอะดี แล้วก็มีหลายสีหลายขนาดให้เลือก เราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยน่ารักชอบ แล้วแม่ค้าก็ตอบดีเราชอบมากอันดับแรกแบ่งผม ก็ไม่รู้แบ่งกี่ช่อก็แบ่งๆไปก่อน ชุบ แล้วก็ปล่อยไว้นิดนึง แล้วก็เอาออกมาชุบมันก็จะเป็นโค้งๆแบบนี้แหม ม้วนแค่รอบเดียวพอแบบนี้ชุบ เดี๋ยวมันก็คลายทุกคนให้มันงุมๆไว้แบบนี้แหละอีกข้างหนึ่งนะคะ มาชั้นที่สองเอาขึ้นอย่างนี้นะ คือเราไม่รู้หรอกว่าเราจับหมดไม่หมด แต่ก็ใช้ตามความรู้สึกเอาเนาะ เอาจากข้างหลังก่อน วีวีนิดนึง อีกชั้นหนึ่ง อันนี้เราก็ชุบ อ่ะพอมาถึงด้านหน้าของตรงนี้นะคะโบจะชอบทำแบบนี้ ชอบ ม้วนแบบนี้ก่อนนะ แล้วออกมา เฮ้ย มันจะดูมั่วๆไม่เป็นไร แต่ตอนออกมา มันออกมาสวยนะ ดูนะหนึ่งสองสาม นี่ เห็นไหม มันก็สวยอยู่ สำหรับคนที่แบบผมอยากโศกหรือว่าผมแห้งอะไรแบบนี้ใช้เนี้ยก็โอเคนะ เพราะว่ามันหนีบได้ แบบเราเธอก็แบบจับแบบนี้นะ แล้วชูรีดขึ้นมานิดนึงแล้วก็ม้วน ชิวๆแหละ ไม่ต้องซีเรียส เแบบนี้ อ่า แล้วก็เหลือข้างหน้าใช่ปะแล้วก็ทำแบบเดิมปึ๊บ ม้วน ม้วนเสร็จค้างไว้นิดนึงก็ปล่อยออกมานี่ชึบแล้วก็ม้วนอีก แล้วปล่อยออกมา อ่า เป็นแบบ S curl นิดนึง อ่ะ แล้วก็จับสุ่มๆมาตรงนี้แหละ แล้วก็ฟับ แล้วก็ม้วนออก มันก็จะเป็น curl แบบ ยุ่งๆหน่อย สุดท้าย อ๋อ จะบอกเคล็ดลับโบจะชอบแบบมันไม่ตรงกลางอะถ้าตรงกลางมันจะดูแบบ ความจริงมันก็ได้แหละ มันก็จะดูแบบดูปกติ แต่ถ้าแบบเราแบ่งมาให้มันเป็นแบบ ด้านนี้เยอะกว่าหรือด้านใดด้านหนึ่งเยอะกว่า มันจะดูดูผมแบบผมได้รับการดีไซน์มาอย่างดี นี่ลองดูนะ แล้วก็จับด้านหน้าเลย เราก็จับด้านหน้าเลย แล้วเราก็ฟ้ามาแบบนี้ ค้างไว้นิดนึง แล้วก็ ออกมา ก็ นี่ จับข้างในตรงนี้ ม้วน ม้วนแบบนี้ก่อน แล้วก็เอาแท่งเนี้ยลอดด้านใต้ของผมตัวเอง ยุ่งไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็หวี โอเค เสร็จ นิดนึงให้มันลอนๆเท่ากัน มันก็จะเป็นประมาณนี้ นิดนึงให้มันดูเป็นลอนๆก็ม้วนออกมา โอเค เสร็จแล้วปิด จุ้มโอเคเสร็จแล้วทุกคน เป็นไงเอ่ย เดี๋ยวอันเนี้ยเสื้อมันเป็นแบบเสื้อยืดเนาะมันดูแบบ costume ไม่ค่อยได้ อ่ะ ก็ไปเปลี่ยนเสื้อมาแล้วให้มันดูแบบ Korea Korea นิดนึง มันเข้าไหมเนี่ยทุกคน หรือว่าเราควรเป็นเสื้อแบบชมพูมุงมิงฟุงฟิง เออไม่เป็นไรเอาเถอะ ก็นี่ อันนี้เป็น finish look นะคะ ถ้าอยากให้แบบลอนมันดูเป็นธรรมชาติก็ใช้นี้เพิ่มด้วยก็ได้ ก็เป็นมิเซเอ็นหรือว่าเป็น essence บำรุงผมก็ได้สักสองปั๊มแล้วก็ ไม่ทั่วมือ จะดูแบบเฮ้ย ผมลอนธรรมชาติสวยดีจังแบบนี้ โอ้ยลืม ลืมแป้งฝุ่น มีหน้าละหน้ามันแบบวิงเชียว ก็อ่ะ เราก็จะใช้เป็น Eclipse Cover Powder Pack เป็นตัวนี้ นี่ เปิดมา อันนี้โบใช้เป็นเบอร์ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ใช้จริงอะไรจริง เพราะว่าจะหมดแล้วดูดิแล้วก็แทะไปบริเวณที่มันดูแบบดูวิ้งเกินจริงดูแบบดูมันไว้นิดนึงนะ ตรงคอด้วยให้ดูสีไม่ต่างกัน โอเค เสร็จถือว่าเป็น everyday look ไหมก็ ไม่เชิงประมาณนี้แหละ ก็มี concealer cushion แต่ถ้าวันไหนไม่ออกจากบ้านเลยก็แค่ moisturizer แล้วก็ครีมกันแดดนะคะทุกคน ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับคลิปนี้นะคะ วันนี้ก็เท่านี้แหละมารีวิวความน่ารักของ contact lens ตัวนี้นะจ๊ะ คลิปนี้เงาๆนิดนึงเนาะ แต่ก็หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เขินนะหวังว่าทุกคนจะกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ วันนี้ก็แค่นี้ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย อ่าเดี๋ยวซูมใกล้ๆในตาให้ดูเลยว่าเป็นยังไง เห็นปะเห็นปะสวยเนาะ ดูดิ เฮ้ยทุกคนดีมาก สีนี้สวย สีนี้สวย สี black นะทุกคน ความจริงสี brown ก็มีสี gray ก็มี โอเค เดี๋ยวไปละ วันนี้แค่นี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่มาดู บ๊ายบาย